เปิดตัวไปแล้วนะครับกับเจ้าตัว Canon รุ่นใหม่นะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Canon EOS นะครับ R6 Mark II ครับตัวนี้นะครับทาง Canon นะครับบอกว่าเป็นกล้องไฮบริดนะครับที่เจ๋งมากๆเลยนะครับจะมีเรทยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปชมกันครับเรามาดูรอบตัวนะครับของเจ้าตัว Canon EOS R6 Mark II กันก่อนนะครับรอบตัวนะครับก็ต้องบอกนะครับค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับกับเจ้าตัว Canon นะครับ EOS R6 รุ่นเก่านะครับแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปครับก็คือเจ้าตัวโหมดวิดีโอกับถ่ายภาพนิ่งครับอันนี้นะครับมันจะแยกนะครับมาอยู่นะครับทางด้านซ้ายนะครับให้เรานะครับสามารถปรับโหมดนะครับภาพนิ่งนะครับแล้วก็วิดีโอนะครับได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นครับส่วนอื่นๆนะครับก็จะมีปุ่มนะครับที่ค่อนข้างจะครบครันมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ body ครับค่อนข้างจะคล้ายเดิม ตัวพอร์ตตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับทางเจ้าตัว Type C นะครับมี Micro HDMI นะครับช่องเสียบไมค์ช่องเสียบหูฟังนะครับแล้วก็ช่องเสียบลั่นสายชัตเตอร์ครับก็จะมีมาครบให้หมดเลยนะครับในเจ้าตัว Canon EOS R6 Mark II ตัวนี้ครับเรามาดูสเปคนะครับของเจ้าตัวนี้กันนะครับตัวนี้ครับจะใช้เซ็นเซอร์ Full Frame นะครับความละเอียด24 ล้านพิกเซลนะครับซึ่งอัปเกรดจากตัวเก่านะครับที่เป็น 20 ล้านพิกเซลนั่นเองครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบกันสั่นนะครับ5แกนนะครับที่สามารถนะครับลด speed shutter นะครับได้ถึง 8 stop เลยทีเดียว อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องบอกนะครับว่าค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆนะครับกับเจ้าตัว Canon EOS R6 ตัวนี้ครับก็คือการถ่ายรัวครับในเจ้าตัว M Shutter หรือ Mechanic Shutter นะครับสามารถถ่ายรัวนะครับได้สูงสุดนะครับที่ 12 ภาพนะครับต่อวินาที ส่วนใน Electronic Shutter นะครับหรือ e-Shutter นะครับก็สามารถถ่ายได้สูงสุดนะครับถึง 40 ภาพต่อวินาที ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่า 40 ภาพต่อวินาทีนี้นะครับจะถ่ายนะครับที่เป็น RAW 12 บิตนะครับหรือคุณภาพที่ต่ำกว่านั้นครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมนะครับกับระบบโฟกัสนะครับที่เป็นอัลกอริทึมใหม่นะครับเหมือนเจ้าตัว Canon EOS R3 นั่นเองครับมี Auto Mode นะครับ for subject นะครับ recognition and tracking นะครับระบบโฟกัสต่างๆนะครับก็มีเพิ่มเข้ามานะครับจากเจ้าตัว R6 ตัวเดิมครับมีการ track นะครับพวกรถสปอร์ตนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับหรือ Aircraft นะครับรวมถึงเฮลิคอปเตอร์แล้วก็สามารถ track นะครับเจ้าตัวรถไฟได้ด้วย ซึ่งงานนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่เจ๋งมากๆนะครับของเจ้าตัว Canon EOS R6 Mark II ตัวนี้ครับส่วนระบบโฟกัสสัตว์นะครับของเจ้าตัวนี้นะครับถ้าจะบอกว่าสามารถโฟกัสพวกหมาพวกแมวได้นะครับก็ต้องบอกว่ามันเก่าเกินไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับสามารถโฟกัสนะครับเจ้าตัวม้านะครับรวมถึงม้าลายได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ค่อนข้างจะเจ๋งมากๆครับการโฟกัสในที่แสงน้อยตัวนี้นะครับสามารถโฟกัสนะครับได้มืดที่สุดนะครับที่ -6.5 EV นะครับ EVF ตัวนี้นะครับจะมีความละเอียดนะครับอยู่ที่ 3.68 ล้านจุดนะครับส่วนด้านงานวิดีโอของตัวนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้สูงสุดนะครับที่เจ้าตัว 4K นะครับ60 fps ครับโดยอันนี้นะครับจะใช้นะครับเจ้าตัว Full Pixel Readout นะครับทำให้เวลาคุณถ่ายนะครับเจ้าตัว 4K 60 fps นะครับคุณนะครับไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องใช้นะครับเจ้าตัว Crop Mode นะครับส่วนด้านการ์ดตัวนี้นะครับจะได้นะครับเจ้าตัว Dual SD card slot นะครับน้ำหนักนะครับอยู่ที่ 670 กรัมครับราคานะครับของเจ้าตัว Canon EOS R6 Mark II ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 2,500 เหรียญนะครับหรือว่าเท่านะครับกับเจ้าตัว R6 Mark แรกครับแต่สิ่งที่เราต้องรอดูครับก็คือค่าเงินตอนนี้นะครับมันค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับเหรียญหนึ่งตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 38 บาทใช่ไหมครับก็ถ้าคูณเป็นเงินไทยเล่นๆนะครับก็จะตกประมาณเกือบๆ 90,000 ครับก็รอดูนะครับว่า Canon ประเทศไทยนะครับจะประกาศราคาเจ้าตัว Canon EOS R6 Mark II ตัวนี้นะครับออกมาที่ราคาเท่าไหร่ต้องรอติดตามชมกันครับนอกจากนี้นะครับ Canon นะครับก็ยังเปิดตัวนะครับเจ้าตัว Canon RF 135 mm f1.8 L IS USM นะครับซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นเลนส์ fix ของค่ายตัวแรกนะครับที่มีระบบกันสั่นภายในตัว ซึ่งตัวนี้นะครับสเปคนะครับจะมาพร้อมกับ 17 ชิ้นเลนส์นะครับแบ่งเป็น 12 กลุ่มเลนส์มีชิ้นเลนส์พิเศษนะครับเจ้าตัว UD นะครับทั้งหมด 3 ชิ้นโฟกัสใกล้สุดที่ 70 เซนติเมตรฟิลเตอร์นะครับใช้ขนาด 82 มิลนะครับแล้วก็มีการเคลือบนะครับเจ้าตัว Canon Air Sphere Coating นะครับช่วยลดแสง flare นะครับแล้วก็ Ghost นะครับที่จะเกิดขึ้นในภาพครับแล้วก็น้ำหนักตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 935 กรัมนั่นเองครับราคาของเจ้าตัว Canon RF 135 mm f1.8 IS USM ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 2,099 เหรียญครับถ้าแปลเป็นเงินไทยนะครับก็จะประมาณ 79,000 บาทครับก็รอติดตามนะครับว่าประเทศไทยนะครับจะประกาศราคามาเท่าไหร่นะครับแต่กำหนดวางจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวนะครับที่ทาง Canon นะครับได้เปิดตัวออกมาภายในวันนี้ครับใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง ThePeak ของผมด้วยใครที่มีอะไรนะครับที่อยากจะพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว Canon EOS นะครับ R6 Mark II ตัวนี้รวมถึงเจ้าตัว RF 135 mm f1.8 นะครับก็มาพูดคุยกันได้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ